สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะวันนี้เราจะมากินของที่ฮิตกันเมื่อหลายปีก่อนในกล่องที่มันจะเป็นกล่องใหญ่ๆราคาประมาณสามร้อยบาท แต่ว่าวันนี้ ผมแม่ผมไปหาซื้อมาได้ในราคาสามสิบห้าบาทที่ cj More นั่นก็คือเค้กลอดช่องนะครับมาเราเรามาแกะกินพร้อมกันนะครับนี่กล่องราคากล่องละสามสิบห้าบาทนะครับไปซื้อที่ ซี เจ Market เนาะมาเนาะใช่ครับมาโอเคไปเราขอแกะก่อนนะครับ คู่นะแกะยากนิดนึงเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับว่าเป็นยังไงเราชิมแบบไม่ต้องอวยนะเล่นชิมกันแบบ รสชาติยังไงก็บอกกันอย่างนั้นนะครับทุกคนไป แกะอยู่นะทุกคนสักครู่นะครับ โอเคมาตอนนี้แกะไอ้ที่ร้านเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการแกะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งกล้องแป๊บนึง อ่ะตอนนี้เราแกะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาเรามาแกะชิมกันเลยนะครับมา ตักเลยนะครับ นี่นะฮะชั้นล่างเขาเขาจะเป็นเค้กแล้วส่วนชั้นบนเขาจะเป็นเป็นลอดช่องนะครับมาชิมกัน โอเคครับในส่วนของรสชาติมองว่ามันก็เป็นเหมือนเค้กทั่วไปแต่ว่ามีความหอมเพราะว่ามันมีลอดช่องอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็พอเคี้ยวกินกับเค้กก็รู้สึกว่า มีรสชาติหวานก็หวานกำลังพอดีกินสามารถกินได้หมดกล่องนะครับตอนนี้ก็จบการรีวิวขนมเค้กลอดช่องที่ซื้อจาก ซี เจ Market นะครับโอเคนะครับวันนี้จบกันแค่นี้แล้วครับใครที่หาซื้อก็ไปลองหาซื้อกันตาม ซี เจ Market นะครับแล้วก็ไปตามหาหาหาซื้อตาม Big C บางสาขาเขาจะมีขายอยู่นะแต่ว่าจะมีลงน้อยมากประมาณสิบกล่องต่อรอบแล้วก็จะมีเติมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวกันเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ด้วยนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับไปลองหากินกันดูนะครับทุกคนตอนนี้มีวางขายแล้วแต่ว่าหายากนิดนึงนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ